สิบโมงหกนาที เอฟ ซี บอกว่าชอบที่บ่าวบอยมาถ่ายคลิปที่บ้านบ่าวหมี มันเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยค่ะ สบายดีพี่น้อง มาดาม มาไป รอแล้วเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง โอ๊ย แม่ข้อยมาแต่ไสอะน่ะ
แจ๊ ได้เมื่อได้ที่เก้า
ฮะ
วันที่ยี่สิบเก้าวันที่เก้าวันอาทิตย์ เออไปเนาะ
เรื่องงานเงินไปไส
บ่พายุฝนบ่ตกบ่
พายุพัทยาเนี่ยพายุ
สิว่าเราอีหาพวกมือเนาะ
วันที่เท่าไหร่สาม
ไปแล้วว่าคันไปแล้วก็สิตกลงแบบกับโหลดเลยเดี๋ยวนี้นะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไป
ไปแต่ภายแน่
เอา
ภายแน่ก็สั่งเด้อทางคอยสิจองโหลด คอยสิให้เขาจองโหลด
คันคนหน่อยก็คือ
เนี่ยสิหกคนหน่อยก็สิได้บอกทั้งฉันไง
ก็เฉลี่ยกัน คันคนหลายก็เฉลี่ยกันก็ซ้ำเก่า
ฉันสิหูหรือว่าทางใดติด ทางนั้นจะคนจ้ะ
หา โอ๊ย จอง
ขนาดนั้น ยังโมโหแต่โฟนครับ แต่โหลดแล้วจะจองไว้แบบว่า
ทั้งหมดอะมันสิบห้าที่นั่ง
ก็คือแบบว่าโหลดเฮาบ่อยากให้คนอื่นมาแจมหั้นเด้
หาไปในหอดสิบหาคน
มันบ่เกี่ยวเจ็บบ่เจ็บดอก ไปสองสามคนก็คันเฮาเมา
เออเมาก็นักไปเติมอยู่
เมาคันก็คือเฮามีแต่เฮาคือเก่า
เมาก็ โอ้ยว่าพื้นสิไปกาฬสินธุ์พี่น้องสิไปกาฬสินธุ์แม่
ไปบอกค่ะคุณแม่
คันสิบห้าคนก็สี่ร้อยกว่าบาท
ไปบ่แม่
หือ <chuckles>
คิวน่ะเขาเขาพบอัน
สิชวนไปแน่เนาะไปบัดนี้
เขาพบอันหลวงปู่ศิลานะตอนเก้าโมง อย่าว่าเด้อสิให้ไปตั้งแต่ตีสามผู้สงสัย อะลี
ประมาณตีสามตีสี่
อืม
บ่ได้ปานนั้น
ก็ปานนั้นอะล
ปานนั้นใด๋คุณนาง
ี
รถเขามาแล้วมารับหกโมงบ่แม่นบ่
โอ
โหลดน่ะสิ
ตี้ห้าบ่
ตีสี่ตีห้า
เขามารับอยู่นี่
โหลดน่ะว่าสิให้เขามาหาบอยู่หนองนกเขียนบ่หรือจั่งใด
เขามารับฮอดทางดำนี่แล้ว
อืม
เอาขึ้นรถใครเข้าขึ้นไปส่ง
แถวปากช่อง
แม่น
ไปแน่มันวันนี้นะ
ไป
ไป
สิชวนไปแน่เนาะหมู่ก็บ่มีบัดนี้
อ้าว
เขาบ่มีเงินหรือบ่มีหมู่
บ่มีหมู่แต่
พวกเขา ย่านเขาสิไปนำบ่แค่นั้น
หมู่คนละสายเออ
สายมูก็เราบ่มีว่าซั่นซะ อ้าว
อ้าว มีแต่ใส่
บังเอิญนางผัดเป็น
มีแต่สายดื่ม
มีแต่สายเถื่อน
อืม คันสายดื่มน่ะหลายโพด
มีแต่ผีเถื่อนๆเขาสิเข้าวัดได้บ่คะ
โอ๊ะ
เขาออกร้อนออกรนบ่คะแม่คะ
เออ
ไฟเผา อั่น นรกไหม้เลยบ่
จักแม่นชาติเนาะ ว่าสิเอาไปแท้แท้เพิ่นว่า
มันสิได้ไปจักคนเนาะมันสิฮอดสิบอยู่บ่ล่ะ
ฮอดแล้ว
เราน่ะจักคน
สิบคนก็โอเคแล้วที่เหลือก็ของ ซื้อของเต็ม
เขาสิพาเข้าห้างแมคโคร สี่ห้าจุดนี่แหละเขาสิพาไปนะ
ไปใช้บ่ไปไปหา
เออ
เอา
บ่อนมันสิดับ
บัดค่ามาแล้วก็แว่
บ่อนเงินสิดับก็บ่อนนั่นแหละ อืม
ไปกาฬสินธุ์อ๋อยังพอสิได้เพิ่นอยู่กาฬสินธุ์บ่
แม่น สงสัยเพิ่นสิอยู่ อั่น อยู่วัดวันที่ยี่สิบเก้า เพราะว่าพวกรถตู้นี่เขาสิรู้เดะว่าเพิ่นออกกิจนิมนต์มื้อใดแหน่ แล้วก็มื้อใดเพิ่นอยู่หั้นเดะ
อืม
เอาจริงแล้วนะบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิชวนพวกพี่ไป
แต่เช็กเบิ่งหรือยังว่าเงินเข้าหรือยัง
เขาสิไป ยังมันสิบ่เข้าบ่มื้อนี้
วันที่เก้าไปมันก็
ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งหมอเนี่ย มันเข้าค่ะมันเข้าก็สิพาออกค่ะ
แต่คนนะผมรวด
เดี๋ยวธนาคารมันใหม่
บ่เข้ามื้อนี้ก็มื้ออื่น เดี๋ยวมื้อแลงสิให้เขาคุยเลยกับรถนี่ เหมาเลยเนาะ เอาเอาจั่งซั้นเลย คันนี้เราจอง แล้วบัดนี้เราก็หาคน
เมาเถอะ
อิหยังวันที่เก้านะเขาว่างหรือเขาว่าง
คนละเจ็ดร้อย เขานั่นแหละว่าง
เออเขามีคิวว่างวันที่เก้า
ถามมันบ่ฮอดเอาครบคนเด้อสิ
ก็
มันจั่งซี
แต่คนละพันสองพันไปเนาะ
้ รถเขาน่ะมันจั่งซี้
รถอ่ะเจ็ดพันห้า
อืม
เขาจะไปจะคนแล้วแต่เฮาแต่เมาเบิดคันน่ะสำนั่นคันเฮาไปสิบห้าคนสิบห้าที่นั่งก็
มันก็เฮาก็ได้เฉลี่ยกันหน่อยลงเนาะ
คนละสี่ร้อยกว่า
อันนี้คนละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยคูณสิบห้า
ไอ้คันนี้เจ็ดร้อย
หัวมันก็ฮอดหมื่นพู้
เฮาก็เจ็ดพันห้า
หนึ่งหมื่นห้าร้อย เออ คันเหมาน่ะเก้าพันคือจั่งวะ เก้าพันสองนี่แหละ หรือว่าเก้าพัน
บ่ทันไผ
เออ คันเหมาทั้งคันน่ะเก้าพัน เก้าพัน
สิบห้าหาร
ก็ถือคนละหกร้อย เดี๋ยวสิให้อันเขาไปเคลียร์ก่อนกับรถนี่ คันว่าเหมาเก้าพันแล้วไปโลดเนาะ เราก็หาคนไป
อือ คนละหกร้อย
อืม คนละหกร้อยคันสิบห้าคนก็
รวมจ้ำบัตรอิหยังอยู่หั้นเบิดบ่
เออ อยู่ทหาร อ้าว น้องเมยบ่ได้ไปโรงเรียนติ
สิว่าแล้วเราก็นั่งอยู่ในรถแล้วแหละเนาะ
มีแต่ลงไปปั๊มบัตรเท่านั้น
ออกโรงเรียนแล้ว
แล้วเราก็ลงไปปั๊ม เออ เขาเฮ็ดให้เบิดติ
จักเขาเฮ็ดแนวใดแล้วบ่รู้
มีแต่เราไปยื่นนั่นกล้องติ ไปยื่นเบิ่งกล้องซื่อซื่อติบ่ <chuckles>
เนาะ
อืม
อืม
เราก็ได้ลงแล้วก็ลงไปจำบัตรนี่แหละตามบัตรแต่ก็มีคนจ่ายให้
เขาจ้ำให้ เขาจ่ายให้อยู่ในหั้นแหละ
เขาจ้ำให้ มีแต่เราไปยืนเบิ่งกล้องซื่อซื่อ
เออลงไปเขาก็เก็บหัวเก็บหัวเก็บหัวแล้วก็จะ
สิให้เขาคุยก่อน คันเก้าพันนี่ไป
อืม ให้นางซุยเลาคุย
ไปก่อน
เออ
สิบห้าก็หาไปแหละ
ไปไปว่า หมื่นเท่านี้หมื่นเท่านี้
สิไปหยังความหมายอะบอกชัดเจนไปหาหลวงปู่ศิลาค่ะอยากร่ำอยากรวยพี่น้อง
แม่น
เขาว่าไผไปก็ร่ำก็รวย
อา
ไปฉันไปหาหลวงพ่อมาจากสินอนถ่ารวยนะคะ
สิบ่ทำมาหากิน
เงินก็สิไหลมาเทมา
รวยหยังคุณแม่ รวยนอนหรือรวยหยังเดี๋ยวนี้
อ่ะไม่แน่นะเนาะเราเชื่อเราซื้อลอตเตอรี่มาจากคู่หนึ่งแล้วก็นอนอ่ะ
เออ
เออ
เนาะ
เอออะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
ก็บ่แน่เดะเนาะ
สิบสองล้านแล้วเดะห่า
ค่ะ
เออ
อืม
ตื่น ตื่นค่ะ
โอ๊ย อิหยังมันก็บ่แน่นอน อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ มันสามารถเกิดขึ้นได้
ตื่นมาเป็นหนี้
อ้าว พี่น้องมันแบบว่า ก็บ่ว่าเด้อ ถึงขนาดว่าสิมานั่งนอนอยู่แล้วบ่เฮ็ดหยังน่ะ
ก็เฮ็ด
ก็เสริมดวงเสริมบารมีไปหั้นแหละเนาะ มันก็ เนาะ มันก็สิดีหั้นแหละ
แม่ปลารถอะใส่แล้วไม่วะ
เพื่อความสบายใจหั้นแหละ หนึ่งก็อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยว
ก่อนสิโลเกี่ยวเข่าเนาะก่อนสิเกี่ยวเข่า
แม่น แต่เราก็อยู่แต่ไร่นาแล้วบ่ได้ไปไส อยากไปเดะ อยากไปเดะ
ไปหากินอีหยังแซ่บๆ
กาแฟ
หาเบิ่ง
โอ
น่ะ
ผู้ชายหล่อหล่อบ่อีแม่
้
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
หาเบิ่งอาหารหัวอาหารป่า
มีอั่น มีคาเฟเขาเจ้าสิพาไปนะ แล้วก็
สี่ห้าบ่อน
ต้องถามเขาว่าเขาสิพาไปจักจุด
ประมาณห้าหกจุด
สี่ห้าจุดนี่แหละ อยากไปหลายหลายกะด้อกะเดี้ยแท้ ว่าอยากไปแต่วัดแล้วอยากเข้าห้างแล้วอยากมาแล้วเด้อกู หือ
บ่บางทีนั่นบ่ได้ไปปานนั้นดอก
ไปวัดดิไปหาหลวงพ่อนั่นแหละหลวงพ่อเดี๋ยวนะ
สิไปจุดสองจุด
พอเดียว ก็สิมีบ่อนเป็นจุดเป็นจุดแหน่
เราสิได้กราบอยู่บ่แค่นั้นแหละ
ไปเที่ยวแหน่
ได้อยู่สุ
ได้มีแต่ประกอบแคน มีแต่ซ้ำนี่
ป่าทั้งโตป่าน้อย
น้ำบ่หลายบ่
ไหลอยู่ห้องลง
ไล่บ่แห้งมัน
ไหลจะเลาะจะเลาะจะป่า
มันเป็นน้ำมันบ่แดด
อ๋อ โอ้ย
จะไปมื้อเช้าในลายเติบและเครื่องทางนั้นมีแต่ปลาเข็ง
สบายดีพี่น้องมีแต่ซ้ำนี่
ประคอก็
สำแคน
โอ้
สามคุยตัวเอง
บ่ซ้ำซ้ำ
คือบอกไปปล่อยอะพุ่น
แกงป้าก็เด้อคุณฉันยังไม่ได้กินข้าวเจ้า
โอ้ย แม่ข้อย
ผมแม่นี่จ้ะ วุ่นวายสหายเนี่ย
เอาไปเทลงน้อง
แกงปลาก่อนนะคะนี่
โอ้ ไปเป็นตัวแทนมอบอัน อันปึ้มให้เด็กน้อยโรงเรียนนั่นแหละ เอื้อยคิดกับอ้ายลูเพิ่น และอาจารย์เพราะว่าปีที่แล้วนี่ได้นำอันอำมาลาว่าซั่น ปีนี้อำมาลายังบ่ทันเข้าไป
เงียบเลย
หาแนวไปเลี้ยงเขาอยู่เด้อเจ้
อยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียน
อยู่ไหน
บ้านห้อยปัง
โอ๊ย หม้ออิหยังเพิ่นนี่น่ะฮึ
บ่
หมอน้ำต้มสมุนไพร
อันนี้กำลังแกงปลาอยู่พี่น้อง
น้องทามเฮ็ดได้มื้อเช้านี้
แม่ข้อย
เราเห็ดเพื่อสังคมนั่นแหละ
เอื้อยเห็นน้องทามอยู่มื้อเช้านี้
วุ่นวายสหายเนี่ย
หือ
ฮะ
บ่ได้สังเกต
ตอนแจกนะ เห็นอยู่
บ่ได้สังเกตจักไผจักยาแหน่
มันก็ไปเรื่อยนั่นแหละอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละไป
ก็สิอยู่อยู่อยู่นำกันนั่นแหละ
มันอยู่ปห้า
แปรกไหแปรกไหลงไปนะคะ
นั่นแหละมาแจ้ง
อ้าว
มาแจ้งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเพลงเฮ้ย เฮ้ย เพลง <chuckles>
มือใดสิไปเจกเรียกกัน
ข้อยน่ะบอกเจ้าว่าหาแนวไปเลี้ยงเขาแหน่เด็กน้อยนั่น
บ่บ่ไปเอาปากคนรวยๆเพราะว่า เลือกไปเด้อ
ว่าเขาก็ขอเขาจะไปป่วย
เอาไปปล่อยใส่นะ
ป่วยพี่น้องแล้วไม่เอามันก็
อ๋อ
โอ้ย
บื้นออกไปได้
แม่จะเอือบคักเอือบแน่ถ้ามีแต่เกลือมันกินได้บ่แม่ ให้เอือบค่ะ
สิไปอ่าหาหลวงปู่ศิลาพี่น้อง เนาะ
อยู่ในถ้วยก็บ่ได้เอือบเด้อ มีแต่คน
ไปกลับ ไปตอนเช้า ตอนเย็นกลับ
ตอน
ไปทัวร์ สิไล่ไว้นี่เด้อมึง กู สะทอง อีแม่สอน
แม่สอน
ลักสิไปก็สี่
สุยกับผัว
แปดแล้ว ซื้อกับผัวบ่ เจ็ดหก
จักแหล้ว
เจ็ดทั้งอีนิก แปดทั้งเจ้ ไปหาใส่เบิดเจ็ดคน
คันเจ๊แดกไปก็
เอื้อยแล้วแหละที่เมื่อบ่
ไปนำบ่
พู้นแหละ หลังพู้นแหละ มาพู้นแหละ
รอเบิ่งก่อน
เดี๋ยวสิทำบุญนำอีพ่ออยู่
อือ
วันที่สอง
เดี๋ยวหาคนเพิ่มก่อน
เจ๊เสื้อแดงหั้นวะ เจ๊เสื้อแดงก็สิไป
อ้ายสุปนีเด้บ่ไปบ่ <chuckles>
มันก็อยากไปอยู่
นางบ่มีบัตร
บ่มีบัตรก็บัตรขาวไปได้อยู่
มีก็บัตรขาวไปได้ เขาก็เฮ็ดให้บัตรขาวก็
มันก็ไปกลับเนาะเราบ่ได้ไปค้างคืน
อืม
ถามเขาเบิ่ง
หาทีมงานอ้ายสุปนี จักสามสี่คน
ถามเขาเบิ่งถาม
ออกเงินกันเองเด้อ
บ่ คันเขาบ่ไป คันเขาบ่มานอนอยู่พี้
อือ ก็มานอนอยู่พี้แหละ
เอออีวันนี่ก็ไปได้มันไม่เห็นบัตรเขา
อืม
แม่น
บัตรขาวไป
แม่กินข้าวยังซะแม่มื้อนี้นะ
อันนี้ไปสปอร์ตไปบ่ได้
มันเข้าประเทศบ่ได้บ่
ปิ้งปลาเค็งแต่เมื่อคืน
มีปัญหา อุ๊ย สิบเอ็ดแล้วคุณอ้าว
เขาหุงงามอีหลี ก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง อิหยังโทรศัพท์ไผคือกล้องแตกแท้
เป่า
มึงจะ
โอ๊ย
โอ้ยจะมีอีกน้อยเลย
อืมไปหาเห็ดไปขยอนไปทางบ้านมา
ยังไม่ได้มาอยู่
เฮ็ดหยังออกนะ
จ๊ะ
ไปหาเห็ดปวกกันแล้วเขาจะได้บ่ได้
เด็กคนละปีลืม
โอ๊ยเห็ดปวกเมื่อคืนนี้
ยายรุ่นไปมื้อเช้านี่ก็บ่ได้จักดอก
โนราจะสิตายสิยังเห็ดปวก
ว่าสิไปนำยายรุ่นแล้วมาเพิ่นเราไปป่าก็เลยลงยามตรงแล้วก็แล้วบ่ได้ไปต่อ
แล้วของนั้นเขาสิมาแจกคุณต่อบ่
อั่น อามินเลาสิไปแจกมัน โรงเรียนบ้านเรา
มื้อนี้
จักมื้อใดบ่รู้ เลาสิไปแจกอยู่พู้นต่อ
ไปเมือ
โอเคค่ะพี่น้อง
เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนเมือเฮ็ดอันนั้นก่อน
เราซื้อแยง
มันสิขังปลา
ให้อาเทนขอไม้วิก
สิไปคังอยู่ไส
นำ อั่นนายครู
ขังไร่นา
คังคังหาปล่อยลงหนองโลด
บ่บ่
ข้อยก็บุญเก่า
สิขังในไร่นาหั้นแหละ
ให้หัวหนูนอนน่ะ
เพื่อเกี่ยวข้าวมันก็โตใหญ่สิซื้อแยงมาอ้อมในไร่นาไว้
ยังทางป่า
กูก็ยังซื้อแยงมาอ้อม
อืม
จักไม้เท่าใด
ปลาเค็งที่เมื่อเมื่อคืนนี่เสียเมื่อ
เอาเมือเพราะว่า
เมื่อเพราะว่าตายเบิดในของน่ะ
ตายเกือบเบิดนะของโอ๊ยเสียดายเดะ
โอ้เผื่อฮอด
เจ้านี่
คันว่าเราสิเอามือปล่อย
มาพ่อมีบ่
แต่เก่ามัน
ก็มัน
เลี้ยงไว้
ยืนปลาเข็งน่ะ
มันอัดกันเต็มของอยู่นะ
มันได้กินยาตอนนี้น้ำมาเกี่ยว
มันอัดอะลีอะลอ
บ่ได้ใส่ทั้งใส่น้ำ
ข้าว
มันติ่งบ่ได้ได้
นองไป น้ำฝนไป
อัดปานใดมันก็ยืนนะปลาเข็งนี่
อืมแต่เก้าฉันน้ำลายมันมันจะตายได้แต่ไม่หายเนี่ยมันอึดอัดเด้มันเช้านี่ก็มาครึ่งทางโอเคนะ
แต่เก่ามัน
ยังหลายอยู่
ปลาเค็งเท่านี้ปลาเค็งเท่านี้
อันหนึ่งใหญ่
อืม เดี๋ยวสิให้เขาไปเอา
ไปขายโลละห้าสิบ
พอดีหมก
ใจยังมีบ่เลี้ยงหวะ
พอดีหมกแซ่บส่ำนั้น
เลี้ยงไว้แล้วบัดนี้บัดมันใหญ่แล้วเราแบบเรา
เอ้า
มันเกี่ยวเขาเลย
ขุดคลองแล้วเราก็ลงคลองเราไว้เดะ
ค่ะ
เนาะ
น้อยๆแต่มันก็มันอยู่
ก็ไปไว้แล้วก็ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงมาไร่นาบ่อนหัวบ่อนอีเอื้อยนอนนะ
เออบัดขุดคลอง น้ำโซลาร์เซลล์กับน้ำหนองตัวใดดี <chuckles> มันสิทน
ก็คือเก่าหั้นแหละ
<chuckles>
ก็ได้อยู่จากลาเพียงเท่านี้ทุกคน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเคลียร์อันมาเคลียร์เรื่องรถก่อน
สบายดี